สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ครับผมก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นี่ครับเป็นพระสมเด็จ ฐานแซมครับผมเป็นรายการที่หนึ่งนะครับอันนี้ ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับผมนี่ ครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่สองนะครับ นี่ครับรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาครับผมรายการที่สามครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สามนะครับ นี่ครับรายการที่สามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่สี่ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สี่นะครับ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่ห้านะครับ นี่ครับรายการที่ห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดครับผมรายการที่หกครับผม หลวงพ่อทวดรุ่นเบตงครับผมรายการที่หก นี่ครับ นี่ครับรายการที่หกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผมอันนี้เป็นขุนแผน อ่าขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่แปดนะครับผม นี่ครับรายการที่แปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่รายการที่เก้าวันนี้ได้มารู้สึกจะ สามองค์นะครับองค์ใหญ่สองแล้วก็องค์เล็กนี่รายการที่ยี่สิบ อีกองค์หนึ่งนี่ครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่เก้านะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งผิดกับผมได้เลยนะครับผม หรือว่ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับนี่เป็นรายการที่เก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผม อันนี้น่าจะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับผมเนี่ยอย่างนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นรายการที่สิบครับผมนี่ นี่ครับรายการที่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ก็จะเป็นเต่า หลวงพ่อเงินครับผมนี่ เต่าหล่อโบราณครับผมหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ วันนี้สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมองค์เดียวก็สองร้อยห้าสิบบาทครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม นี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะงบน้ำอ้อยใช่ไหมครับนี่เป็นรายการที่สิบสองนะครับ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับ อ่า รายการที่สิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผม อ่า เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยครับผมนี่เป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ รายการที่สิบสามผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม อันนี้เป็นพระผงสุพรรณครับผมนี่ นี่เป็นตลับปิดด้านหลังครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สิบสี่ครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าผม อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวครับผมนี่ เป็นรายการที่สิบห้านะครับ นี่ครับ รายการที่สิบห้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกครับผม อันนี้เป็นพระร่วงรางปืนครับผมนี่ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะ เรียบพลาสติกบางๆเนี่ยครับผมเนี่ย แต่ตรงนี้แตกนะครับเนี่ย นะครับผม ตรงนี้แตก นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหลังรางปืนครับผม นะครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหล่อ มีช่อตรงนี้ครับ หลวงปู่ทวดครับผมนี่ นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผมอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณครับผม อ่าวัดจุฬามณีครับผม ดูปีกันครับผม อันนี้ปีสี่ห้าครับผมนี่ มีรอยจานเต็มเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เจิมหรือเปล่าแต่นี่มีรอยจานเต็มเลยนะครับนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนครับผมนี่ นะครับผมวัดจุฬามณีครับผม ปีสองห้าสี่ห้าครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นนางกวักรายการที่สิบเก้าครับผม จะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับผม นะครับ รายการที่สิบเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมอันนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผมมีตะกรุดด้านหลังแล้วก็นี่น่าจะออกวัดไร่วาลีครับผมนี่ น่าจะออกวัดไร่วาลีนะเนี่ย นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผมนี่ นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมว่าผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ